สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวง1นาทีกับ Dr.Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ ประจำวันที่ 10 ถึงวันที่ 16 เมษายนนะครับ 2565 ช่วงสงกรานต์เลยต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับ ยังไงก็ฝากสวัสดีปีใหม่นะครับ แฟนเพจลูกดวงทุกช่องทางเลยไม่ใช่ว่าทั้งเพจ Facebook IG TikTok นะครับ สวัสดีชาว TikTok ทุกท่านด้วยเช่นกันนะครับ เพราะผมก็ได้รู้จักหลายๆท่านหรือลูกดวงคนที่ได้ติดตามผมก็ทั้งแฟนเพจทั้งไลน์ทั้งทาง TikTok ด้วยเช่นกันนะครับผมยังไงก็ขอให้ช่วงปีใหม่นี้นะครับ คนทั้ง 7 วันก็ขอให้ทุกอย่างสำเร็จ ไม่ว่าเรื่องการงานการเงินหรืออะไรขอให้ทุกอย่างราบรื่น ขับขี่ปลอดภัยนะครับผมแล้วก็สมหวังในสำหรับปีใหม่นี้นะครับ ตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะ ดูซิว่าคลิปนี้จะเป็นของชาววันพุธกลางคืน ย้ำนะครับพุธกลางคืนและชาววันพฤหัส เรามาตั้งจิตไปพร้อมกันพุธกลางคืนนะครับ ตั้งจิตครับ พุธกลางคืน พุธกลางคืน เตรียมตัวนะ พุธกลางคืนน่ะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องการหมุนเงินหรือการลังเลใจอะไรบางอย่าง หมุนเงินก็ได้ ให้ระวังความอึดอัดใจหนักใจและคำว่ารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าเช็คตัวคุณเองนะ หรือไม่ก็แฟนคุณ มีเกณฑ์ระวังโควิด มีเกณฑ์พบแพทย์พบหมอที่โรงพยาบาลหรือพาใครไปโรงพยาบาล ระวังอุบัติเหตุและหรือต้องไปงานศพคนที่รู้จักและโควิดด้วยชาววันพุธกลางคืนเฝ้าระวังนิดหนึ่งนะ ยังไงก็ดูแลตัวเองนิดหนึ่ง แต่สุขภาพอาจจะมีปัญหา แต่ มีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ไพ่ใบนี้จะมีเกณฑ์ถูกหวยถูกลอตเตอรี่มีโชคลาภเงินทอง ลงทุนอะไรจะได้กำไรมหาศาลขอแสดงความยินดีกับชาววันพุธกลางคืนด้วยนะ แต่ระวังเรื่องสุขภาพ แต่ได้ทุกขลาภมาด้วยเช่นกันนะ ใจอยากจะหาเงินเยอะๆ จะเป็นผู้หญิงที่บริหารจัดการเก่งงานในบ้านนอกบ้านสามารถทำทุกอย่างได้นะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ แล้วก็ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่หรือได้อะไรเงินอะไรบางอย่างนะครับ ทุกอย่างจะราบรื่นนะ ทีนี้มาดูว่าชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้างตั้งจิตนะครับ ชาววันพฤหัสบดีนะ <coughs> ช่วงนี้หนักใจกังวลใจเหมือนต้องฟาดฟันแข่งขันทำงานเหนื่อยมาก ถ้าผู้หญิงจับได้นะ ผู้หญิงเหนื่อยยิ่งกว่าผู้ชายอีก ตอนนี้อยากจะอิสระเสรีอยากจะเริ่มอะไรใหม่หรืออาจจะท้องโลกกว้างอยากจะคิดจะทำงานใหม่ เริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรือเดินทางไปต่างประเทศ คิดเรื่องการเงินอยากจะหาเงินเยอะๆที่สำคัญ ผมบอกเลยนะ ชาววันพฤหัสหลังสงกรานต์นี้ ไม่ว่าคุณจะสมัครงานหรือทำอะไรก็ตาม ยังไงก็สำเร็จ